เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง รัฐบาลไทยเลขมีที่มางวดนี้มาเร็วกว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วจากมาสาเนาะพี่น้องเนาะ คืออันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขมีที่มาเพิ่นมีลาวพัฒนานำนะก็คิดว่ารัฐบาลไทยนะพี่น้อง เลขมีที่มางวดวันที่หนึ่งมีนา สองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งย้อนหลังกันจักสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ่เข้าหรอก งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่เห็นบ่พี่น้อง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เห็นบ่เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดเพิ่นมาเน้นแปดไป แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าบนอยู่ที่พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง เลขมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ถ้าเฮาวิ่งก็คือได้อยู่เจ็ด แต่ว่าเลขในตารางนี่เห็นบ่พี่น้องหาหนึ่งเพิ่นบ่จับเห็นบ่ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้บนล่างไปกลับนะ แต่ว่าอาจารย์มันก็บอกมาอยู่พี่น้อง ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในหกตัวนี่ล่ะมักตัวใดจับเอาอยู่ในนี่ เพิ่น อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์งวดวันที่สิบหกบาทเห็นบ่พี่น้องบ่เข้าอีกเด้ จับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งเข้าตัวเน้นไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลขมีที่มา เพิ่นให้ศูนย์กับเก้าเพิ่นเน้นศูนย์กับมาศูนย์อยู่เพิ่นให้เป็นบนล่างนี่เห็นบ่ มาศูนย์เห็นบ่เลขในตารางเห็นบ่เข้าละห้าศูนย์ศูนย์ห้าแต่เพิ่นจับคู่บ่ถูก อันนี้เลขห้าศูนย์เนี่ยมาเขียนเอาใหม่นี่คือยังว่ามันเข้าห้าศูนย์เลขในตารางนี่บ่เคยหลุดนะพี่น้อง เลขวิ่งเข้าที่ศูนย์ เพิ่นจับคู่ให้ก็มีแต่ ศูนย์แปดศูนย์เก้าเลขบ่ออกห้าศูนย์นี่ เห็นบ่ เอามาตามกันต่ออันนี้คือเลขวิ่นบนล่าง แล้วเพิ่นก็บ่ได้ปักหลักพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเลขของอันเลขมีที่มาเพิ่นก็บ่ได้ปักหลักพร้อม อ่ะ มาดูนำกันพี่น้องเฮา เลขติดเลขวิ่นบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง ต้องเขียนพร้อมด้วยพี่น้อง เพราะว่า เลขมีที่มาเพิ่นมีลาวนำนะ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ขี่งง ว่าลาวหรือไทย อ๋อ หนึ่งกลุ่มเอ้ย ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ โอ้ย หนึ่งมีนาเอา เอาคือเก่าพี่น้องบ่เขียนใหม่ เดี๋ยวเขียนไว้ล่างได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขียนไว้ล่างก็ได้ เดี๋ยวเขียนไว้ล่างก็ได้มันเขียนผิด หนึ่ง เขียนไว้ล่างก็ได้ เพราะว่ามันเขียนผิด เอาคือเก่า บ่ต้องแก้ใหม่ เมื่อเบิ่งเลขในตาราง สอง โอ้ตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ปนบ่อิ่ม สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า นี่เนาะพี่น้องเนาะเลขในตารางก็ได้ วิ่ง บน ล่าง สอง สองกับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ สองกับเจ็ด วิ่งบนล่างสองกับเจ็ด เพิ่นเน้นในที่สอง เด่นที่สองนะพี่น้อง เด่นสองรองเจ็ด ถ้าพี่น้องมักซี่มักหาก็ได้ได้พี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่ สอง เจ็ด สอง เก้า สองเจ็ดสองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า อาจารย์เพิ่นบอกถ้าพี่น้องมัก ถ้าพี่น้องเข้ามากัน สี่แปดสี่เก้าอะไรเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามัก หรือว่าหาเจ็ด หรือว่าหาแปดก็ จัดได้เนาะพี่น้องเนาะให้ว่านี่เรียกวินละไปนี่ เรียกวินละนี่ นี่เลขวิน อืมอันนี้คือเลขวิน เข้ามักตัวใดเข้าก็วินเอาอยู่นี่แหละ บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวินนี่บ่เคยหลุด ส่วนตัวเน้นนี่พี่น้องนี่ สองเจ็ด สองเก้านี่ตัวเน้นนี่ ตัวเน้นนี่สองเจ็ดสองเก้า สองคู่สองหางพี่น้อง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเดี๋ยวคิดทวนได้พี่น้องเด้อ เลขมีที่มาหนึ่งมีนาสองห้าหกแปดนี่ เลขวินบนล่างเพิ่นเป็นสองสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าเลขวินบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็วินเอาอยู่ในหกตัวนี่ ส่วนเลขวิ่งบนล่างเพิ่นให้สองกับเจ็ดเพิ่นเน้นสอง จับคู่ก็ สองเจ็ดสองเก้า เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเพิ่นเน้นสอง เจ็ดกับสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นสองคู่สองหางสำหรับผู้ทุนหน่อย ถ้ามักถ้าชอบก็คือหาลอตเตอรี่กันได้อพี่น้องเด้อ เอาก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์ในหลายครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานสุผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้เฮงๆรวยๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม